โอเคสามประเด็นนะครับ
ครับ
ประเด็นที่หนึ่งสิ่งที่คนกลัวมากที่สุดนะครับก็คือการจัดตั้งขนคนนะครับอันนี้มีอยู่แล้วไม่แปลกใจอะไรเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่า คือสมมุตินะครับว่าในหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยเขาชวนกันไปสมัครเยอะๆเนี่ยเพราะเขาอยากเป็นสวอ่ะ แล้วเขาก็ไปด้วยกันน่ะอันนี้มันไม่ผิดกฎหมายนะครับก็ต้องให้เขาทำได้นะครับแต่ว่าถ้าเขามีการจ่ายเงินจ้างซื้อเสียงแบบนี้ผิดกฎหมายนะครับซึ่งมันมองไม่เห็นหรอกนะครับแต่ถามว่ามีไหมปรากฏการณ์ที่คนมาด้วยกันเลยแล้วก็กลับด้วยกันแล้วก็แต่งตัวเหมือนกันเนี่ยมีอยู่แล้วชัดเจนนะครับทีนี้เนี่ยมันแสดงออกมาใน2รูปแบบรูปแบบที่1ก็คือว่า
ครับ
มันมีคนสละสิทธิ์นะครับ
ครับ
คือเขามาด้วยกันแล้วพอ เลือกออกมาคะแนนเท่ากันเนี่ยมันต้องจับสลาก แล้วมันมีคนบอกว่าสละสิทธิ์ไม่จับ แปลว่า เขาเตรียมกันมาแล้วว่าใครจะต้องเป็นนะฮะพอคะแนนมาเท่ากันก็ไอคนที่เตรียมมาก็เข้าไปเลยคนอื่นก็สละสิทธิ์กลับบ้านนะครับรูปแบบที่2ก็คือว่าบัตรเสียมันเยอะมากๆในบางพื้นที่บัตรเสียที่ไม่กาใครเลยก็คือว่าเขาเตรียมกันมาแล้วว่าให้เลือกใครแต่พอจับสลาก
ครับ
ไปเลือกกลุ่มอื่นที่ไม่ได้เตรียมกันมาเขาก็ไม่โหวตคนพวกนี้ไม่อยากจะออกเสียงอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้ถูกสั่งให้โหวตนะฮะอะไรแบบนี้อันนี้ก็ปรากฏชัดเจนนะครับทีนี้เนี่ยประเด็นที่2ก็คือว่าการปฏิบัติของกกต.นะครับเราจะเห็นว่ามีสิ่งเซอร์ไพรส์นะครับก็คือวันนี้เนี่ยหลายพื้นที่เนี่ย
อืม
มีการเปิดให้ผู้สมัครพูดคุยทำความรู้จักกันอย่างเป็นกิจลักษณะเป็นเวลานาน
อืม
เป็นเวลาเป็นชั่วโมงนะฮะ
ครับ
อืมอันนี้ดี
บางที่นานกว่าชั่วโมงนะครับซึ่ง เราสนับสนุนนะครับเราอยากให้มีการจัดให้ผู้สมัครมีโอกาสพูดคุยทำความรู้จักกันก่อนโหวตเราเสนออย่างนี้มาตั้งนาน แต่มันไม่เคยเขียนในระเบียบหรือแนวปฏิบัติที่ไหนแล้ววันนี้บางที่ก็ทำ บางที่ก็ไม่ทำนะครับพอมันบางที่ทำบางที่ไม่ทำอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณดันไปอยู่ที่อำเภอไหน
อืม
แล้วถ้าคุณมีโอกาสแนะนำตัวคุณก็อาจจะเข้าแต่ถ้าหากว่าไปอยู่บางอำเภอเขาไม่ให้แนะนำตัวก็อาจจะตกอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นปัญหานะครับประเด็นที่3สุดท้ายก็คือว่า
ครับ ได้เปรียบเสียเปรียบ
พอมันมีปัญหาทั้งหมดเหล่านี้ สิ่งที่ต้องการมากก็คือต้องการผู้สังเกตการณ์นะครับ มันมีบัตรเสียเยอะจริงหรือเปล่าในกลุ่มไหนแล้วมันมาจากกลุ่มคนที่แต่งตัวเหมือนกันจริงหรือเปล่านะครับอะไรแบบนี้มันต้องมีคนไปนั่งดูฮะมันถึงจะรู้ว่า มันเชื่อมโยงได้ไหมเห็นภาพกระบวนการอะไรไหมนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ไม่ได้เข้านะครับ กกต.เนี่ยออกหนังสืออย่างเป็นทางการแล้วก็ออก หมายข่าวประชาสัมพันธ์อย่างเป็นทางการว่าเชิญชวนประชาชนร่วมสังเกตการอย่างใกล้ชิดเขียนแค่นี้นะครับ ส่วนใกล้ชิดเนี่ยจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ หลายอำเภอตีความนะครับและส่วนใหญ่คำว่าใกล้ชิดก็คือให้นั่งดูกล้องวงจรปิดได้อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วแทบทุกที่นะครับยกเว้นที่เดียวนะครับก็คือ มีกล้องวงจรปิดภาพกว้างๆแต่ไม่มีเสียงนะครับแล้วก็มองไม่เห็นหรอกไอ้บัตรจะเสียไม่เสียเจ้าหน้าที่จะทำอะไรผิดนับผิดนับถูกเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับก็นี่เป็นสถานการณ์ที่เราก็คาดหมายอยู่แล้วว่าการเลือกจะเป็นไปแบบระบบปิดลับภายในห้องนะครับแม้ปากจะพูดว่าต้องการให้สังเกตการได้เชิญชวนประชาชนมีส่วนร่วมแต่หน้างานปฏิบัติมันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับผม
ครับ ครับอีกหนึ่งคำถามข้ามช็อตไปเลยครับคุณยิ่งชีพคิดว่าเลือกสวรอบนี้เนี่ยจะโอเคไหมครับหรือสุดท้ายต้องล้ม
ครับ ไม่เห็นว่าจะล้มยังไงนะครับ <laughs> ปัญหาที่ผมพูดมาเนี่ยเป็นปัญหาที่อยากเห็นการปรับปรุงการทำงานของกกต.เจ้าหน้าที่รัฐนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะคุณเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติที่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจกติกาทำได้ไม่เหมือนกันหรือว่าทำช้านะครับหลายที่ช้ามากๆบางอำเภอตอนที่เราคุยกันอยู่นี้ยังไม่เสร็จเลยนะครับไฟดับอะไรมีปัญหาไม่รู้บัตรใช้แบบไหนต้องปริ้นใหม่อะไรแบบนี้อยากเห็นการปรับปรุงนะครับเพื่อให้เกิดความไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันอย่างดีที่สุดนะครับ
ครับ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องว่ามันจะมีปัญหาอะไรนะครับมันมีคนจำนวนมากจินตนาการกันไปเยอะนะครับว่ามันจะถูกล้มถูกโมฆะถูกอะไรมันไม่มีข้อกฎหมายหรือข้อเท็จจริงอะไรที่จะไปถึงทางนั้นได้ครับ
ครับ ครับขอบคุณครับคุณยิ่งชีพครับเดี๋ยวเราอาจจะประเมินกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่เห็นจุดบกพร่องหรือข้อได้เปรียบเสียเปรียบหลายเรื่องเหมือนกันในการเลือกระดับอำเภอขอบคุณคุณยิ่งชีพครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ